รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย ร่วมผจญภัยโดย Hilux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต เดี๋ยวนี้การเดินทางมายังญี่ปุ่นนั้นได้กลายเป็นเรื่องง่ายๆไปแล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะว่านอกจากจะไม่ต้องขอวีซ่าให้ยุ่งยาก ยังมีข้อมูลการเดินทางมากมาย ให้คุณผู้ชมได้วางแผนการเดินทางกันล่วงหน้า แต่ในข้อดีก็ยังมีข้อเสีย เพราะว่าบรรดาสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของญี่ปุ่นที่คนไทยนิยมเช็คอินกัน นักเดินทางขาประจำอาจจะเกิดความรู้สึกเบื่อกับการเดินทางไปยังสถานที่เดิมๆ ดังนั้นวันนี้ลุริก็ได้พาติ๊กไปเที่ยวแบบ unseen กันบ้าง รับรองได้เลยค่ะ ว่ามีเพียงไม่ถึง 10% ของคุณผู้ชม ที่กำลังรับชมรายการผจญภัยไร้พรมแดนอยู่ในขณะนี้ เคยไปสัมผัสประเทศญี่ปุ่นในมุมมองแปลกใหม่แบบนี้ ถ้ายังไม่เชื่อก็ตามติ๊กกับรุริไปผจญภัยบนเกาะคิวชู ภาคพิสดารกันเลยค่ะ ว้าวลุลีสวยจังเลย
สวยนะ สวยมากนะ
พี่ติ๊กชอบมากๆเลยคุณผู้ชมคะ วันนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมมาเที่ยวป่าซาฟารีค่ะ ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เมืองอุซะของจังหวัดโออิตะค่ะ
โอ้ยจ้ะค่ะ
ที่นี่ชื่อว่าแอฟริกันซาฟารีค่ะ อยู่ที่ญี่ปุ่นนี่เองนะคะ สมัยก่อนเวลาที่เราจะไปซาฟารีไปดูสัตว์ ก็จะต้องไปที่แถบทวีปแอฟริกา แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ หรือเราจะมาเป็นแบบน้ำจิ้มเป็นออเดิร์ฟที่ญี่ปุ่นบนเกาะคิวชูนี้ก็ได้ค่ะ
当たり前が幸せだと今気づいたよ。痛む前にこの気持ち忘れずにいれたなら君の笑顔。
อันนี้
ใหญ่มากคุณผู้ชมคะตัวที่เป็นตัวผู้ค่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ตัวที่มีแผงคอเป็นตัวผู้
ใหญ่มากใหญ่มาก
ส่วนตัวนี้เป็นตัวเมีย
すごい。
อุ้ยน่ารักมาก
โอ้ すごいす
คุณผู้ชมคะ
ごいすごい。
มันน่ารักมากเลย ติ๊กนะไปแอฟริกันมานะคะ
โอ้ โอ้ すごい。
ยังไม่เคยเจอสิงโตเยอะขนาดนี้เลย แล้วมันสุดยอดมากเลยนะคะ
อันนี้นี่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 
เราให้อาหารสิงโต ดูลุกอู้
โอ้
นี่ตัวเมียนะคะ ตัวเมีย
ใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
ว้าว ตัวเมียเนี้ยควรจะกินอาหารเยอะๆ เพราะว่าชีต้องให้นมลูกนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย นางจะต้องเป็นผู้ล่าด้วยค่ะ พอล่าได้แล้วนะคะ ตัวผู้ถึงจะมากินค่ะอุ้ยมันสุดยอดมากเลยดูสิ
ใหญ่มาก
แล้วเขาน่ารักมากเลย มีตัวไหนอีกไหมคะ
ใหญ่มาก
โอ้ โอ้โห มันใหญ่ใหญ่จริงๆอะ
ใหญ่มาก
น่ารักมากเลยอะตัวเอง โหยสุดยอดค่ะ เป็นสิ่งที่ติ๊กขอแนะนำเลยนะคะ คุณผู้ปกครอง คุณพ่อแม่ผู้ปกครองคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะ เด็กๆเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบสัตว์อยู่แล้วโดยธรรมชาติ การที่ให้เขาได้มีโอกาสใกล้ชิดกับธรรมชาติ ได้รู้จักสัตว์ป่านะคะ ได้เรียนรู้ชีวิตของสัตว์ป่า อันนั้นคือเป็นสิ่งที่สุดยอดเลยค่ะ
キーホルダーうつむき顔で
แรดนี่นะคะถึงแม้เขาจะตาไม่ดี
走る。
แต่จมูกกับหูเขาดีมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปเรียกว่าไปแอฟริกันซาฟารีของจริงนะคะ จะมีคำแนะนำว่าอยากจะเจอสัตว์ต่างๆ เหล่านี้เป็นเรื่องยาก ให้อยู่ใต้ลม เพราะว่าสัตว์เขาจะไม่ชินกับคนนะคะเราอยู่เหนือลมเนี่ยพอลมมาก็นำกลิ่นของเรามา
อืม
เขาก็จะได้กลิ่น แล้วเขาก็จะได้ยินเสียงเรา เขาจะรู้เลย เขาก็จะหลบเข้าไปในที่ปลอดภัย เราก็จะไม่มีโอกาสได้เห็น ดังนั้นให้อยู่ใต้ลมค่ะ ถ้าอยากเจอเขา แต่มาแอฟริกันซาฟารีบนเกาะคิวชูนี้ไม่พลาดแน่นอน เขาได้ยินเราตั้งแต่เมื่อ 2 กิโลที่แล้วค่ะ รู้ไหมว่ากวางไหนเป็นกวางญี่ปุ่น
ค่ะ
บอกพี่ติ๊กได้ไหม
โอ้ เออ
กวางก็เหมือนกันหมดใช่ไหม นี่ไม่ได้ถามแกะสักหน่อยนึง เขาบอกว่าแกะเหมือนกันหมดแยกไม่ออก
อ๋อ
พี่ติ๊กก็เลยมาถามกวาง ให้คนญี่ปุ่นแยก
ญี่ปุ่น
ว่าตัวไหนเป็นกวางญี่ปุ่น
เออเออ เออ
รู้ไหม ดูสิ
ไกลที่สุด
ทำไมอ่ะทำไม
เพราะ ของญี่ปุ่นอะขี้อาย มั้ง
อ๋อเหรอมันก็เลยมาออกกับกวางด้วยใช่ไหม
ใช่
ช้างเหล่านี้ที่อยู่ในแอฟริกันซาฟารีนี้นำเข้ามาจากเมืองไทยค่ะ และมันก็คือช้างสุรินทร์นั่นเองค่ะ
ยอ
ทราบว่ามีควานช้างจากไทยมาด้วยนะคะ คนสุรินทร์ค่ะ ก็มาช่วยดูแลช้างอยู่ที่นี่ ช้างญี่ปุ่นร้องยังไง
พาอง
ฮะ
ใช่ใช่ไหมคะพาอง
พอง
พาอง
พระอง
ใช่ค่ะ
พระองค์ รู้ไหมว่าคนไทยบอกว่าช้างร้องยังไง
ไม่รู้ค่ะ เราก็พาองค่ะ
เที่ยวญี่ปุ่นค้นพบสิ่งใหม่ได้ไม่รู้จบ ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า Outdoor Equinox และกระเป๋าเดินทางคุณภาพ Clips Camera Two Way Powder Bright เนียนสวยกระจ่างใสคุณภาพยอดนิยม คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะ ว่าที่ญี่ปุ่นนั้นมีการประกวดไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในประเทศด้วย และไก่ทอดที่ได้แชมเปี้ยน 5 ปีซ้อนของญี่ปุ่นอยู่ที่ไหนกันเอ่ย เดี๋ยวติ๊กจะพาไปชม และไปชิมพร้อมๆกันค่ะ
มีการจัดประกวดไก่ทอดทั่วประเทศญี่ปุ่น แล้วร้านนี้นะคะ
何
เมืองอะไรคะ
は大分นะคะ
โออิตะค่ะ ชื่อร้านว่า ร้าน
森山
โมริยามะ
ค่ะ
แห่งโออิตะ
ค่ะ
ชนะเลิศรางวัลไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
5 ปีซ้อนด้วยกันค่ะไก่ทอดภาษาญี่ปุ่นว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ คาราเกะ
คาราเกะค่ะ
<laughs> คาราเกะ
ไม่ใช่คาราโอเกะนะ คาราเกะอิตาดากิมา
いただきます。
ลูลีมันหวานมากเลยอ่ะไก่อะไรไม่รู้หวานหวาน
หวานมาก
แต่ไม่ได้หวานน้ำตาลนะ หวานมีรสเผ็ด แล้วก็นุ่ม แล้วก็เนื้อเยอะมาก
ค่ะ
ฉ่ำมาก กรอบนอก นุ่มใน
อร่อยอร่อย
คุณผู้ชมคะอาหารแต่ละคนเนี่ยมันก็อร่อย แต่ละคนเขาก็มีสูตรความลับของเขานะคะ ว่าทำอย่างไรให้อร่อยถูกปากของผู้ที่มารับประทานร้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็แอบถามว่าทำยังไงถึงอร่อยได้รับรางวัล 5 ปีติดกันซ้อนๆก็บอกไม่ได้นะคะ ถ้าอยากจะรับประทานอร่อยๆก็ต้องมาที่โออิตะแล้วก็มาที่ร้านชื่อว่า
ก็ 森山
โมริยามะ
中津唐揚げ
นากาซุ
唐揚げ
คาราเกะ
ใช่ค่ะ
นากาซุ
唐揚げ
คาราเกะกินไก่ทอดอร่อยๆแบบนี้ล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เติมพลังด้วยไก่ทอดจนร่างกายอบอุ่นแล้ว พอดีกับสถานที่ที่รุริจะพาไป ต้องการความแข็งแรงและความอบอุ่นเป็นอย่างมาก รุริจะพาติ๊กไปบุกถ้ำยุคหิน unseen แน่นอนค่ะ
เซนบุสึโชนิวโดเป็นชื่อของถ้ำค่ะ
โช
ซึ่งตั้งขึ้นตามชื่อของพื้นที่ในบริเวณนี้
ค่ะ
เขาเรียกว่าเซนบุสึโช
千仏鍾乳洞。
นิวโด ค่ะถ้ำนี้เป็นถ้ำธรรมชาตินะคะคุณผู้ชม ซึ่งเกิดมาเมื่อประมาณหลายหมื่นปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะมีการค้นพบและเปิดให้เข้าชมเมื่อปี 1925 ค่ะ
โอ้โห
การที่จะเข้าไปในถ้ำนะคะ ต้องผจญภัยกันเล็กน้อยค่ะ ถ้ำนี้มีการสำรวจเข้าไปแล้วถึง 1,200 เมตร แต่ในระยะแรกก็คือจากตรงนี้เข้าไป 400 เมตร คุณผู้ชมไม่ต้องแต่งตัวขนาดนี้ เพราะว่าเป็นถ้ำแห้ง ประดับไฟสวยงาม ได้เห็นความสวยงามของในถ้ำ แต่เราไม่ธรรมดา เรา adventure
Adventure ใช่
มันต้องไปให้ไกลกว่า 400 เมตร
เมตร
ก็เลยจะต้องมีการ แต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะเข้าไปลึกขนาดนั้น จะเป็นอย่างไรบ้าง คุณผู้ชมตามติ๊กกับลุลิเข้าไปเลยค่ะ เชิญค่ะ ถือว่าเป็นถ้ำที่ยังบริสุทธิ์นะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แม้ว่าจะมีการค้นพบมาและเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่ปี 1925 ลุลิ
ค่ะ
แล้วเร็วมากเลย คือเป็นความสวยงามและมีความเป็นธรรมชาติที่งดงามมาก
อืมธรรมชาติ
หลังจากปี 1925 มาอีก 10 ปี ก็คือปี 1935 ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางธรรมชาติของประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ว้าว สุดยอดเลย
สุดยอดนะ
อยากเข้าไปดูแล้วล่ะค่ะ
โอ้
สีน้ำใสมาก
น้ำใสมาก
ウサギは一人じゃ寂しくて死んじゃうって聞いた。寂しがりな君が残したウサギのキーホルダーうつむ
อันนี้คือที่มาของคำว่าหินงอกหินย้อยนั่นเองนะคะ หินงอกจะงอกได้ก็ต้องมาจากหินย้อยก่อน น้ำที่หยดลงมาจากข้างบนนำพาเอาเศษตะกอนของหินปูนนะคะ หยดลงมากับหยดน้ำแล้วก็มาทับถมกันที่บริเวณจุดที่น้ำหยดลงมา เมื่อทับถมนานวันเข้าเป็นพันปีเป็นหมื่นปี มันก็สะสมตัวขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งข้างบนเนี่ยที่ย้อยลงมาข้างล่างที่งอกขึ้นไปมาชนกันก็จะเป็นลักษณะแบบแท่งเสาอย่างนี้ล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
知る君の後。
เริ่มแล้วค่ะชีวิตของพวกเรากำลังจะผจญภัยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะเย็นมาก
เหมือนเอาเท้าแช่ไปในน้ำที่มีน้ำแข็งเต็มอยู่กระป๋องนึงอะ
เออใช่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 
น้ำหนึ่งกระป๋องแล้วน้ำแข็งเทลงไปทั้งหมดเลย
อื อ
เย็นมากรีบเดินรีบเดิน
เฮ้ย
อุ้ย
ร้อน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 
ลุลีแต่ข้างในสวยมาก
ร้อนเอ๊ะ อ่า เย็นมาก
เย็นเย็นเย็น
ไม่ไม่ไหววะไม่ไม่ไหว
สวยมากสวยมากคุณผู้ชมคะโอ้โห
เอ๊ะจริงเหรอ
อ๋อเร็ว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 นี่ยังไงโอ้โหความสวยงามมันก็ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ การทุ่มเทใช่ไหมคะนี่เข้ามาข้างในแล้วสวยมากเลยน้ำเย็นเฉียบเลยนะคะ คุณผู้ชมคะภายในบริเวณถ้ำนี้อากาศตลอดทั้งปีจะอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่าน้ำที่เราลุยอยู่ในขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 14 องศาเซลเซียสค่ะโอ้เย็น ดีนะคะนี่แช่เท้า ถ้าต้องลงไปว่ายน้ำนี่อาจจะแบบว่าแข็งตาย โอ้แต่ตรงนี้สวยมากเลยดูพื้นทางเดินสิเป็นสีขาวเลยอ่ะ
他人みたいに置き去りの
ฮัลโหล
基本
ออกมาแล้วค่ะ เรียบร้อยดีค่ะคุณผู้ชมค่ะผจญภัยไหมคะผจญภัยเล็กๆนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราได้สัมผัสกับความเป็นไปของธรรมชาติในถ้ำอย่างแท้จริง และตอนนี้เท้าของเรารู้สึกว่าไม่รู้เรื่องเลยค่ะ นิ้วเท้าเสมือนกับฉีดยาชาลงไปที่นิ้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าใครตัดนิ้วออกไปตอนนี้ก็คงจะไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ ไม่ได้เรื่อง
คุณผู้ชมที่ชมรายการอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ใส่บูทจะได้ไม่ต้องรู้สึกชาขนาดนั้น
ค่ะ
อันที่จริงแล้วสัมผัสแรกที่เราเดินไป เราลงไปแช่ในน้ำซึ่งเย็นมาก
เย็นมาก
ความรู้สึกนั้นมันเหมือนกับน้ำที่ละลายมาจากน้ำแข็งแล้วยังมีน้ำแข็งอีกหนึ่งกระป๋อง เทลงไปในนั้นนะ มันช่างเย็นแบบว่า เย็นจับจิตอะค่ะ เราก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะหรือเราจะไม่เอาดีนะ แต่ในที่สุดเดินทางมาถึงขนาดนี้แล้ว เราก็ลุยเข้าไป ลุยไปจนกระทั่งเท้าของเรารู้สึกชินแล้วก็ชา
อืม
และเราก็ได้รู้ถึงว่าความลำบากมันมักจะเป็นตอนเริ่มต้นเสมอ เมื่อผ่านไปแล้วเราก็จะรู้สึกเคยชินกับมัน
อืมค่ะ
แล้วเราก็สามารถที่จะทำต่อไปได้สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เด็กๆ ถ้าเข้ามาเดินในนี้เขาจะได้เรียนรู้ว่าภายในถ้ำที่เขาเห็นทางน้ำไหลที่เป็นมานั้นหินแบบไหนที่จะเลือกเดิน อันไหนที่จะลื่น อันไหนจะไม่ลื่น และความเย็นของน้ำที่มาจากธรรมชาติในถ้ำแห่งเมืองหนาวแบบนี้ มันเย็นขนาดไหนเราจะมีวิธีการที่จะรักษาตัวให้รอดได้อย่างไร ที่ถือว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งของการผจญภัย
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ไม่เพียงแต่ตามองเห็น แต่เราได้สัมผัสเรียกว่าเข้าลึกถึงจิตวิญญาณของความเป็นธรรมไหวไหม
อีกรอบไหม
ไม่เอา <laughs> พอแล้วคุณผู้ชมคะเราได้เรียนรู้แล้วเราก็พอแล้วเราเรียนรู้อย่างอื่นบ้างนะคะ เที่ยวญี่ปุ่นค้นพบสิ่งใหม่ได้ไม่รู้จบ Hilux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต
โตโยต้าทั่วไทยไปไกลถึง AEC โตโยต้าทั่วไทยไปไกลถึง AEC ในวันนี้ ติ๊กและสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่ายังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หลังจากที่ติ๊กได้พาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมและท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆกันมาแล้ว วันนี้ติ๊กและสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่าจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดกาญจนบุรี ที่หลายคนอาจจะลืมบรรยากาศไปแล้ว นั่นก็คือการนั่งรถไฟ ชื่นชมธรรมชาติ และย้อนรอยประวัติศาสตร์ไปบนเส้นทางสายมรณะนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะรถยนต์สมัยนี้นะคะออกแบบให้ขับขี่กันง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะเพิ่มความมั่นใจให้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วขับง่ายแม้ผู้หญิงอย่างเราๆนะคะก็สามารถขับได้ขึ้นเขาลงเขาอย่างนี้มั่นใจเข้าโค้งก็ปลอดภัยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถานีรถไฟกาญจนบุรีค่ะซึ่งเส้นทางนี้เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกในชื่อของทางรถไฟสายมรณะค่ะทางรถไฟสายมรณะทำไมถึงได้เรียกว่าทางรถไฟสายมรณะเดี๋ยวติ๊กจะเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชมคะจังหวัดกาญจนบุรีถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญยิ่งต่อประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่2ที่ประเทศไทยมีส่วนเกี่ยวพันด้วยค่ะเหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดขึ้นระหว่างปีคริสตศักราช 1941 ถึง 1945 และช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดจะอยู่ในช่วงเวลาของปี 1942-43 เป็นต้นไปค่ะเมื่อทหารญี่ปุ่นใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางผ่านในการสร้างทางรถไฟลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังพลและเสบียงอาหารเข้าไปยังประเทศพม่าเพื่อที่จะไปโจมตีกองทัพของประเทศอังกฤษที่ปักหลักอยู่ที่พม่าและอินเดียค่ะการสร้างทางรถไฟเป็นระยะทางถึง 415 กิโลเมตรจากสถานีหนองปลาดุกในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีตัดผ่านจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเข้าไปยังประเทศพม่าโดยใช้เส้นทางด่านเจดีย์3องค์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะด้วยลักษณะภูมิประเทศของกาญจนบุรีที่เป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนมีหน้าผามีแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวตัดผ่านดังนั้นการสร้างทางรถไฟจึงเป็นการสูญเสียชีวิตมากมายมหาศาลบนเส้นทางนี้เส้นทางสายนี้เริ่มจากสถานีหนองปลาดุกไปจนกระทั่งถึงเมืองยันบีอุซายัตในประเทศพม่าค่ะความสูญเสียอย่างมากเลยจะมีอยู่2จุดด้วยกันนะคะที่เป็นการกล่าวขวัญถึงก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควในปัจจุบันและอีกจุดหนึ่งติ๊กจะพาคุณผู้ชมพร้อมทั้งสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่าวันนี้เดินทางเข้าไปนั่นก็คือเส้นทางไปถึงถ้ำกระแส และเส้นทางรถไฟในปัจจุบันที่ออกจากสถานีกาญจนบุรี จะไปสิ้นสุดที่สถานีน้ำตก หรือว่าสถานีท่าเสานั่นเองค่ะ
และแล้วติ๊กและสมาชิกผจญภัยมั่นใจกับคาเมล่าก็ได้เดินทางมาถึงสถานีถ้ำกระแส อันเป็นสถานีปลายทางของเราในวันนี้
คุณผู้ชมคะส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายมรณะ ที่ถือได้ว่าสร้างได้ยากเย็นมากที่สุดก็คือ ตรงบริเวณสถานีถ้ำกระแสแห่งนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าผาที่สูงชัน แล้วก็เป็นหุบเหวลงไปลึกอย่างไปถึงแม่น้ำแควน้อยด้านล่าง ที่นี่ใช้เวลาในการก่อสร้างอย่างเร่งด่วนมาก เชลยศึกจำนวนมากต้องจบชีวิตลงณที่นี้ค่ะ ปัจจุบันก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ แล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาเดินทางมาโดยรถไฟก็มาจอดลงที่สถานีถ้ำกระแส แล้วก็เดินทางเข้ามาสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำกระแสแห่งนี้ล่ะค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมรายการผจญภัยไร้พรมแดน แนะนำติชมรายการได้ทาง Facebook Fanpage ผจญภัยไร้พรมแดน และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันทีวีไทยแลนด์เหมือนเดิมค่ะ